มันสีมืดแน่จังน้อยนะครับ พอดีมาหอดแล้วครับ มาหอดแล้วจังหวัดมหาสารคาม มาหอดหอลูกแล้วนะพอดีก็ ที่ไปหากิน ข้าวกินอันนี้นะครับ เพราะว่าแต่ว่า ไอ้แม่บ้านเพิ่นนะครับนุ่มลิชาแนลกับคุณคิมฮันแฟมิลี่เพิ่นบ่บ่มากิน ทางนี้ก็เลยไปหากินผู้เดียวนี่แหละครับผมหากินผู้เดียว นะครับ เพราะว่า ไอ้ต้องกินข้าวยามยามแลง นะเพื่อกินยานะครับผมก็บ่กินมันก็จัดนะครับ อยู่หอพักวิรวันรีสอร์ทอะไร ไม่ใช่รีสอร์ทวิรวันปาร์ค ตอนนี้พามาสารคามของลูกสาวเดี๋ยวที่ไปหากิน ว่ามีอย่างกินเนี่ยทั้งสารคามนะครับ ผม เออหอพักนะครับ นักศึกษาหลายย่างรออยู่ผู้เดียว นะครับ เออเมืองก่อนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งตลาดเพิ่นครับย่างมาข้างนอกหาหมดกินก่อน มันมีอย่างไง โอ้มีทำเล็บเลย มีก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยจั๊บบ่น้อนี่อิหยัง คือมืดคักมืดแน่แล้วนะ มันเป็นตะยางบ่ล่ะ รถหลายคักเลยครับ รถหลายคัก ร้านสะดวกอะไรนี่ มันมีอย่างเนี้ยกับข้าวกับน้ำ มีแต่ข้าวเหนียว อะไร สะโอสะดวกซัก ชากาแฟโอ้มีนม ลูกชิ้นโอ้หากิน เครื่องข้าวเหนียว ขายอะไรนี่ นี่ก็มีแต่น้ำ นั่นก็น้ำโอ้จะได้กินบ่ข้าวมื้อนี้ คนขายลูกชิ้น อืม มีอย่างน้อยเนาะ มันสิมีกินบ่ บ่มีก๋วยเตี๋ยวเลยนี่บ่มีเลย โอ้มีแต่หมูปิ้ง มีแต่หมูปิ้งมีแต่แนวทอดเลย แนวที่กินบ่มีเลยครับ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ย่านได้เข้าเซเว่นอยู่นี่ เดี๋ยวเข้าเซเว่นหาเลือกซื้อกินอยู่ เข้าเซเว่นหาเลือกซื้อกินแล้วนี่ ของ ซื้ออะไรดี อืม เห็นแล้ว นี่นี่เอาเอาข้าวต้มหมูนี่ ข้าวต้มหมูข้าวต้มหมู ไปข้าวต้มหมู พวก แปรงสีฟันยาสีฟันจะใส่ หาซื้อยาสีฟันก่อน ไหนนะ หาบ่เห็น ยาสีฟันหน่อยหาบ่เห็น เออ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  คือบ่เห็น โอ้เจอแล้วเจอแล้วนี่นี่ สองสิบสี่บาทสองสิบห้าบาท เอาแค่นี้ละ
เว็บเลยไหมคะ
เว็บครับ จะบะ สี่สิบเก้า
ผสมแป้งไหมคะ
นี่ครับผม สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าบาทค่ะ
บ่มีเหรียญ
เอามาหกสิบบาท
รอเว็บ เว็บอ่ะรอเว็บรอเว็บอยู่ รอเว็บรอเว็บรอเว็บกระตมอยู่ นะครับ ว่าเพิ่นพอดีเพิ่นเว็บบ่ทันแล้วอยู่ เลยถาเว็บก่อนนะครับ รอเว็บก่อน จังที่เพิ่นสิแล้ว แต่ถือว่าแล้วง่ายนะเว็บ รอเว็บก่อน
ขอสักครู่รอนานนะคะ ได้นะคะ
สิมาหากินก๋วยจั๊บ หากินก๋วยเตี๋ยว บ่มีซ้ำนะครับมีแต่ร้านขายเนื้อ นะ ขายเนื้อทอดขายเนื้อแดดเดียว นะ บ่มี นะก็เลยได้นี่ละ ข้าวต้มเซเว่นข้าวต้มเซเว่นไปหากิน แล้วก็ร้านกาแฟกาแฟ ตอนนี้ก็มีลูกชิ้นมาม่ามียำ ขาย นะครับมันบ่มีบ่มีหยังเลย นะครับของกินเพิ่น <laughs> ก็ลูกชิ้น นะลูกชิ้นขายน้ำ นะบ่มีหยังกินนะครับผม นะเพราะว่ามันมันสิ่งนอก ของกินหายากก็ว่าได้นะครับผมโอเคครับ อ่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผมขอบคุณหลายๆ บ๊ายบาย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้กินข้าวต้มเซเว่นก็ <laughs>